สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาป้องกันเพชฌฆาตหน้าฝนให้กับต้นไม้ที่เรารักกันค่ะไม่พ่นเท่ากับไม่รอดนะคะ สำหรับเพชฌฆาตหน้าฝนที่เราพูดถึงนะคะนั่นก็คือพวกเชื้อราและเชื้อโรคต่างๆที่จะเกิดกับต้นไม้ที่เรารักนั่นเองค่ะทุกคนเนื่องจากหน้าฝนนะคะมันก็จะเป็นบ่อกเกิดให้กับเชื้อราหลายๆชนิดนะคะราสนิมเอยราน้ำค้างนะคะจุดตากบตาเสือเอยนะคะแต่ที่จริงแล้วไอ้โรคพวกนี้ที่จริงนะเท่าที่ปลูกมาเจอมันแทบจะทุกฤดูกาลเลยนะคะแต่ว่าหน้าฝนเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยอ่อนแอนิดนึงนะคะทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้เนี่ยแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะเป็นเพราะว่าเวลาฝนที่ตกลงมากระทบกับใบไม้ของเรานะคะทุกคน ฝนเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะมันสามารถกัดกร่อนทำลายใบไม้ของเราได้ค่ะและที่สำคัญนะคะใบไม้นะคะเมื่อโดนฝนเนี่ยตกกระทบบ่อยๆนะคะก็เกิดอาการช้ำน้ำใบช้ำก็ก่อให้เกิดแบคทีเรียต่างๆเนี่ยนะคะมาเกาะกินค่ะจากแบคทีเรียนะคะก็กลายเป็นเชื้อราขึ้นมานั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะเชื้อรามันก็มีสปอร์ในการขยายพันธุ์เหมือนเห็ดนี่แหละค่ะเมื่อสปอร์โดนลมนะคะมันก็จะปลิวฟุ้งกระจายไปติดต้นอื่นๆได้ด้วยแย่ไปกว่านั้นนะคะถ้าสปอร์นั้นโดนน้ำฝนนะคะมันก็จะไหลลงสู่รากโอ้โหทีนี้นะคะปัญหาไปถึงรากเลยละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจึงจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องมาป้องกันเพชฌฆาตหน้าฝนอันนี้เอาไว้ก่อนค่ะซึ่ง ตัวยาที่เราจะใช้ป้องกันนะคะเพชฌฆาตเชื้อราเหล่านี้นะคะก็คือนี่เลยไตรโคเดอร์มานั่นเองนะคะทุกคนที่เราเนี่ยพูดถึงในหลายๆคลิปเลยนะคะอันนี้เป็นแบบผงนะคะมันจะมีแบบผงกับแบบน้ำถ้าเป็นแบบน้ำส่วนใหญ่เราจะใช้แช่นะคะในกรณีที่จะมีการตัดกิ่งชำหรือว่าปลูกต้นไม้นะคะแต่ว่าถ้าแบบผงเนี่ยเราจะใช้ในการฉีดพ่นทางใบค่ะแล้วก็ฉีดพ่นโคนต้นด้วย ในปริมาณต้นไม้ที่จำนวนเยอะๆนะคะ ซึ่งเจ้าไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะคะทุกคนมันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติไร้สารพิษนะคะที่สำคัญนะมันป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่ายอดเน่าดอกเน่าแคนเกอร์แอนแทรคโนสใบจุดราสนิมค่ะโอ้โหแทบจะครอบจักรวาลเลยนะคะแต่บางทีพอใช้เข้าไปจริงๆเนี่ยไอ้โรคพวกนี้บางทีมันต่อต้านได้อะมันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าไม่ป้องกันนะคะมันก็จะแย่ไปกว่านี้ค่ะป้องกันดีกว่าแก้ไขเสมอค่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมาพ่นนะคะไตรโคเดอร์มา กันแบบไหนพ่นอย่างไรไอ้พ่นนะมันพ่นคงจะพ่นกันเป็นอยู่แล้วนะคะถ้าใครนะคะที่มีต้นไม้ในจำนวนน้อยๆนะคะก็สามารถใส่ฟอกกี้นะคะแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะแต่โอ้โหเราไม่ไหวนะคะเพราะว่าง้างนิ้วจนนิ้วค้างเลยนะคะมันก็ยังฉีดไม่หมดเลยวันนี้เราจึงใช้นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าท่อพ่น 2022 นะคะ ไอพ่นอัตโนมือของเรานี่เองนะคะทุกคนนี่เลย ถ่วงน้ำหนักด้วยขวดใส่น้ำแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วนี่เป็นกระแป๋งนะคะ ใส่น้ำสะอาดเตรียมไว้นะคะ ซึ่งกระแป๋งนี้เนี่ยน่าจะความจุสักประมาณ 10 ลิตรได้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีผสมไตรโคเดอร์มาแบบผงนะคะ ทุกคนเขาก็บอกไว้ข้างสลากนะคะสำหรับปริมาณการใช้ไตรโคเดอร์มา 70-80 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ผสมเข้ากันฉีดพ่นเป็นประจำทุก 7-15 วันนะคะ จะแก้ปัญหาเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้ค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็กะกะเอาแล้วกันนะคะ โดยปกติที่เราใช้เลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำเนี่ยนะคะ 1 กระถางนี้นะคะ กับไตรโคเดอร์มาประมาณ 2 ช้อนนะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้ ซึ่งถ้าจะพ่นให้ทั่วของเราเลยนะคะ เราใช้ประมาณ 2 กระถางนะคะ 2 กระแป๋งนี้นั่นเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็คนให้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะคะ เข้ากับน้ำให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งที่จริงอ่ะเราก็ใช้มือคนนี่แหละค่ะนะคะ ที่เวลาทุกคนนะคะ เวลาซื้อต้นไม้ออนไลน์นะคะ จะเห็นว่าเวลาทางร้านเขาส่งมา เอ๊ะใบทำไมเป็นจุดๆ มีจุดๆสีขาวนะคะ ไม่ต้องไปตกใจนะคะ มันก็คือนี่แหละค่ะ มันก็คือไตรโคเดอร์มาที่เขาพ่นป้องกันเชื้อราไว้เนี่ยแหละค่ะทุกคน คือที่จริงอะไม่ใช่ว่าให้พ่นเฉพาะหน้าฝนนะคะ พ่นได้ทุกฤดูกาลนะทุกคน เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยมันจำเป็นหน่อยอย่างที่เล่าเกริ่นไปข้างต้นนะคะ จากนั้นนะคะก็นำหัวไอพ่นของเรานะคะ อัตโนมือใส่เข้าไป สิ่งสำคัญนะทุกคน ใส่แมสด้วยนะคะ อันนี้จำเป็นมากๆเลย แต่ถ้าหัวพ่นใครดีๆ ก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่เราต้องใส่นะคะ เพราะว่า หัวพ่นเรามันชำรุดนะคะ มันแตกเวลาฉีดเนี่ยมันแป๊ดเข้าปากนะคะ ทุกคน ก็ต้องสวมแมสป้องกันไว้นะคะ โอเค แล้วเราก็ทดสอบระดับความแรงได้เลยนะคะ เห็นไหม เห็นน้ำมันพุ่งไหม โอเค ได้ที่ละ ไปลุยกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนน้ำที่ผสมแล้วมันก็จะเป็นสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะคะ ไปพ่นกันเลย พืชบางชนิดนะคะ ใบเขาอาจจะไม่เกาะจับพวกน้ำพวกนี้นะคะ ทุกคนก็ให้เน้นฉีดไปที่โคนต้นแล้วกันนะคะ เพราะอย่างน้อยก็ป้องกันเชื้อราบริเวณดินได้นะคะ หรือไม่ก็ฉีดบริเวณหลังใบนะคะ เพราะบางชนิดเนี่ยหน้าใบเขาไม่รับเขาไม่เกาะน้ำนะ แต่ว่าหลังใบเนี่ยก็ยังสามารถดูดซับน้ำได้นะคะ และอีกปัญหาหนึ่งของหน้าฝนเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม ความแรงของเม็ดฝนนะคะ ทำให้ใบโคโลคาเซียนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นใบต้นไม้ชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ นี่ แตกร้าวแบบนี้เลยนะทุกคนใบฉีกแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย กล้วยก็เหมือนกันนะคะ กล้วยก็ใบฉีกเลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือความ รุนแรงนะคะของเม็ดฝนเนาะ ก็ในระหว่างที่ฉีดนะคะ ก็หมั่นคนน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกตะกอนเนาะ ในโรงเรือนเราก็ฉีดเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะและเราก็ได้ทำการฉีดพ่นไตรโคเดอร์มานะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ทุกต้นนะคะ ทุกชนิดทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ก็ฉีดป้องกันไว้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะกำจัดโรคได้ไม่เต็มร้อยนะคะ แต่ก็เป็นการป้องกันที่ดีกว่าการต้องมาตามแก้ไขเมื่อเกิดโรคนั่นเองค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะมีเวลาว่างนะคะ ก็สามารถหาซื้อไตรโคเดอร์มานะคะ มาฉีดพ่นให้กับต้นไม้ที่เรารักเนี่ยได้ทุกๆ 7-15 วันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วงเวลาฉีดพ่นนะคะ แนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็นนะคะ ก็คือเมื่อแสงแดดเนี่ยหมดไปแล้วค่ะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปป้องกันเพชฌฆาตหน้าฝนกันนะคะ